สวัสดีค่ะ ต้องขอสวัสดีพี่ๆ user ทุกท่านเลยนะคะ ก็กลับมาพบกับแอดมินอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการใช้โปรแกรมนะคะ วิดีโอสอนการใช้โปรแกรมของเราเนาะซึ่งหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อใหม่นะคะ ฟังก์ชันใหม่ที่เอามาให้พี่ๆได้ใช้งานกันนะคะ นั่นก็คือหัวข้อการดันประกาศนะคะของเว็บคอนโดปล่อยเช่าโดยเฉพาะนะคะ คลิปที่แล้วเนาะเราพูดถึงเรื่องการลงประกาศเว็บนะคะคอนโดปล่อยเช่าโดยเฉพาะไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราลงประกาศเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราเนี่ยต้องการให้ทรัพย์ของเรานะคะยังอยู่ในเว็บนั้นต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้ทรัพย์ของเรานะคะขึ้นไปอยู่ในหน้าแรกนะคะของเว็บนั้นๆทุกวันเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องมาทำการดันประกาศนะคะทรัพย์ของคอนโดปล่อยเช่าที่เราเพิ่งโพสต์ไปนั่นเองนะคะสำหรับวิธีการดันประกาศนะคะ เว็บคอนโดปล่อยเช่านะคะทำได้เลยนะคะ วิธีการง่ายๆมากเลยนะคะ ใครที่เคยดันประกาศพิเศษนะคะดันดันประกาศพิเศษชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามอะค่ะทำคล้ายแบบนั้นเลยนะคะ ก็ไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ขั้นตอนนะคะก็ให้พี่ๆนะคะ เปิดโฟลเดอร์สีเหลืองนะคะ หรือว่าโฟลเดอร์รันโปรแกรมขึ้นมาเลยนะคะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ดูที่หัวข้อที่แปดค่ะ นี่เลยดันประกาศนะคะ เช่าคอนโดนะคะ ให้พี่ๆดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเจอหัวข้อด้านบนนะคะ ดันประกาศเช่าคอนโด ตรงนี้นะคะ ก็ให้พี่ๆดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยค่ะ พอดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วทำอะไรต่อนะคะ รออย่างเดียวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะอ่ะเราจะย่อหน้าต่างให้เล็กลงก็ได้นะคะ หรือว่าจะย้ายไปฝั่งไหนก็ได้ แต่ห้ามพับหน้าต่างลงโดยเด็ดขาดนะคะ ไม่เช่นนั้นมันจะเกิดการ error ขึ้นนะคะ อันนี้เราก็แค่รอเท่านั้นเอง มันก็จะดันประกาศนะคะ ในเว็บเช่าคอนโดของเราโดยเฉพาะนะคะ ที่เราคัดสรรมาให้เนาะ ก็คือ สิบ เว็บสำคัญนะคะ ในการลงประกาศคอนโดนั่นเองนะคะ ส่วนระยะเวลาในการดันประกาศนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนซับที่เราเคยโพสต์เข้าไปนะคะ ซับไหน อ่า เขาเรียกอะไร มันจะดันทุกซับนะคะ ทุกเว็บเนาะ ที่เป็นเว็บคอนโดปล่อยเช่านะคะ เว็บไหนที่มีซับเยอะมันก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เว็บไหนที่มันมีซับน้อยมันก็จะใช้เวลาลดลงมานิดนึงนะคะ แต่ว่ามันจะดันทั้งหมดนะคะ ทั้ง สิบ เว็บเนี่ยให้กับเราเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามันช้าหน่อยก็ต้องรอมันอย่างเดียวเท่านั้นเองนะคะ นี่เราก็แค่รอเท่านั้นเองค่ะ รอให้มันรันเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมี pop-up แจ้งเตือนขึ้นมาค่ะ ค่ะ เมื่อโปรแกรมนะคะ มันดันประกาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมาค่ะว่า ดันประกาศให้เช่าคอนโดเสร็จแล้วครับนะคะ เราก็แค่กดปุ่มโอเคตรงกลางตัวนี้นะคะ แล้วก็ปิดหน้าต่างดันประกาศตัวนี้ทิ้งไปได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการดันประกาศเว็บคอนโดปล่อยเช่าเท่านั้นนะคะ แบบทีเดียวทั้งหมดเลยนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เพียงแค่คลิกคลิกคลิกแล้วก็รอแล้วก็คลิกแค่นั้นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายๆเนาะ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะที่ลองทำแล้วนะคะ แต่ว่ายังติดปัญหานะคะ อาจจะรันไม่ได้ error หรือว่ายังแบบเออพี่ก็ยังมึนๆอยู่นะ พี่ก็ยังอืมมั่วๆทำไปก่อนนะคะ ก็สามารถขอความช่วยเหลือแอดมินได้เหมือนเดิมนะคะ แอดมินใจดีทุกคนเหมือนเดิมเนาะ ก็ส่วนวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะมาเจอกันในหัวข้ออะไรอีกก็ต้องรอติดตามชมดูเนาะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องลาพี่ๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ